ขั้นตอนในการประกอบพิธีลอยอังคารของกองทัพเรือ จะมีอยู่4ขั้นตอนด้วยกัน ขั้นตอนแรกเนี่ยจะเป็นการสักการะแม่ย่านางเรือ เมื่อสักครู่นี้ผมได้กระทำกับท่านอธิการบดีไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นะครับ วัตถุประสงค์เนี่ยเพื่อจะขออนุญาต นะครับ กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์บนเรือแบบว่าทางคณะ ครอบครัวเลยแล้วกันเนาะใหญ่ดีดูใหญ่ดีครอบครัวนะครับของคุณพ่อเนี่ย <coughs> จะขอนำร่างกายของคุณพ่อ อันครบ32ประการ ซึ่งณที่นี้เขาเรียกว่าอัฐิแรงคารลงเรือ ก็ผ่านพ้นไปแล้วขั้นตอนที่1หลังจากนั้นนะครับคณะลงเรือครบเรียบร้อย อัฐิแรงคารของคุณพ่อลงเรือไปที่เรียบร้อยเรือแล่นออกจากฝั่งมุ่งหน้าไปปากอ่าวแม่น้ำเจ้าพระยา จากท่าเรือของโรงเรียนนายเรือเราไปปากอ่าวเนี่ยระยะทางประมาณ9กิโล ใช้เวลาเดินทางประมาณสัก 25-30 นาที อยู่ที่กระแสน้ำ ตอนนี้กระแสน้ำลงค่อนข้างจะแรงเราก็จะถึงจุดหมายเร็วหน่อย อาจจะ20 นาทีถึงแล้ว นะครับแต่ขากลับอาจจะช้าหน่อยเพราะเราวิ่งทวนกระแสน้ำกลับ นะครับก็จะประมาณนี้ พอเรือแล่นไปใกล้ถึงจุดที่จะประกอบพิธีหรือบริเวณปากอ่าวนั้น ผมก็จะเริ่มเข้าสู่ขั้นตอนที่2เลย โดยตัวแทนของทางคณะหรือท่านประธานในพิธีก็คือท่านอธิการบดีนะครับจะเป็นผู้ประกอบพิธีกับผม นะครับเดี๋ยวท่านอธิการก็ต้องยืนตรงนี้นะครับ ประกอบพิธีกับผมขั้นตอนที่2คือการสักการะอัฐิ นะครับการสักการะอัฐิเนี่ยถ้าเป็นตามภาษาชาวบ้านกันเนี่ย เขาจะเรียกว่าการเรียกวิญญาณ นะครับก็บอกกล่าวกับดวงวิญญาณของคุณพ่อให้รับทราบ และก็รู้ตัว ว่าทางคณะ ทุกๆท่านเลยเนี่ยลูกๆและหลานของท่านทุกคนเลยเนี่ยหรือญาติพี่น้องด้วยเนี่ยมีความรัก มีความปรารถนาดี นะครับต่อคุณพ่อ จึงจะขอนำร่างกายของคุณพ่อครบ32ประการ ซึ่งณที่นี้เขาเรียกว่าอัฐิแรงคาร กลับคืนสู่ธรรมชาติ โดยการลอยอังคาร นะครับทีนี้ในการบอกกล่าวกับดวงวิญญาณเนี่ยจะต้องเป็นภาษาบาลีเท่านั้น ผมจึงเชิญคำกล่าวของพระมาบอกกล่าวกับดวงวิญญาณของคุณพ่อให้รับทราบ ใจความนั้นมีอยู่ว่า จุติจุตังอะระหังจุติ นะครับสั้นๆเท่านี้เอง เดี๋ยวตอนประกอบพิธีเนี่ยผมจะกล่าวนำให้อีกครั้งหนึ่งทุกท่านกล่าวตามกระผม พอหลังจากที่ได้กล่าวคำสักการะอัฐิเสร็จแล้วก็จะเข้าถึงขั้นตอนที่3ขั้นตอนที่3นั้นจะเป็นการสักการะพร้อมกับขอขมาเทวดาที่คอยคุ้มครองดูแลรักษาท้องทะเล และสายน้ำ ทั้ง7คาบมหาสมุทร นะครับตามความเชื่อนะครับตั้งแต่สมัยโบราณกาลเลยสายน้ำ7คาบมหาสมุทรเนี้ยจะล้อมรอบเขาพระสุเมรุ เขาพระสุเมรุเนี่ยเป็นภูเขาที่อาศัยของเทวดาหรือเทพ ทั้งปวงนั่นเอง ก็จะมีเทพอยู่หนึ่งองค์ ซึ่งท่านลงมาจุติเป็นเจ้าแม่ มาคอยคุ้มครองดูแลรักษาสายน้ำนี่แหละ ท่านมีนามว่าเจ้าแม่นาทีท้าวศรีธันดร นะครับพูดง่ายๆคือท่านเป็นเจ้าของสถานที่ ดังนั้นแล้วนะครับก่อนที่ทางคณะทุกท่านเลยเนี่ยพร้อมกระผมด้วยจะนำร่างกายของคุณพ่อนั้น กลับคืนสู่ธรรมชาติโดยการลงสู่สายน้ำเนี่ย ก็จะต้องขออนุญาตกับเจ้าแม่นาทีท้าวศรีธันดรเสียก่อน นะครับในการสักการะเจ้าแม่นาทีเนี่ยกระผมจะใช้กระทงดอกไม้เจ็ดสีอันนี้นะครับเขาเรียกว่ากระทงดอกไม้เจ็ดสี เป็นเครื่องสักการะ ในกระทงนี้ก็จะประกอบไปด้วย ดอกไม้เจ็ดสีธูปเจ็ดดอกเทียนหนึ่งเล่ม เป็นเครื่องสักการะ ส่วนคำบอกคำกล่าวในการสักการะนั้น มีทั้งภาษาบาลีและทั้งภาษาไทย ค่อนข้างจะยาวพอสมควร นะครับเดี๋ยวตอนประกอบพิธีเนี่ยผมจะกล่าวนำให้อย่างช้าๆและชัดๆทำไมต้องช้าและชัดด้วยเพราะอักขระที่ได้เอ่ยคำออกไปเนี่ย ไม่สามารถผิดเพี้ยนได้เลยแม้แต่ประโยคเดียว นะภาษาบาลีเนี่ยถ้าผิดปั๊บเนี่ยความหมายเปลี่ยนหมดเลยไม่ได้ นะครับแค่มิกับมะก็แตกต่างกันแล้วมิแปลว่าหนึ่ง สิ่งหนึ่งสิ่งใดบุคคลหนึ่ง อะไรประมาณนี้นะครับมะแปลว่าหลายๆคนหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง ดังนั้นแล้วภาษาบาลีเนี่ยมันผิดไม่ได้ไม่เหมือนภาษาไทยที่เราพูดกัน นะครับคนละเรื่องนะครับเพราะฉะนั้นแล้วถ้าใครคิดว่าได้ยินที่ผมกล่าวนำไม่ชัดเจนให้นิ่งไว้ ไม่ต้องพูดนะครับแล้วก็ห้ามงึมงำด้วย เพราะ นะครับผิดไปนี่ผิดหมดเลย โอเคนะครับเข้าใจนะครับที่ผมอธิบายนะครับ ทีนี้พอได้กล่าวคำสักการะเสร็จแล้วก็จะเข้าถึงขั้นตอนที่4คือขั้นตอนสุดท้าย จะเป็นการขอซื้อที่ จากเจ้าแม่นาทีท้าวศรีธันดรให้แก่คุณพ่อ ด้วยเหรียญ7เหรียญเดี๋ยวท่านอธิการเอาเหรียญใส่ไว้ในนี้ครับ7เหรียญนะครับเดี๋ยวจะใส่ได้เลยนะครับใส่ได้เลยนะ7เหรียญเตรียมไว้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวผมจะทำพิธีนะฮะ เอาแค่7เหรียญเท่านั้นนะครับ เพื่อในการซื้อที่นะส่วนคำบอกคำกล่าวในการขอซื้อที่นั้นเดี๋ยวผมก็จะกล่าวนำให้นั่นแหละเหมือนเดิม ทุกท่านก็กล่าวตามผม นะครับ พอหลังจากที่ได้กล่าวคำขอซื้อที่เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวผมก็จะเชิญท่านอธิการนะครับ คือลูกของคุณพ่อมีกี่คนครับ สามเนาะก็เดี๋ยวลูกๆนี่แหละมาช่วยกันหยิบเหรียญในนี้7เหรียญนะครับ ใส่ไว้ในกระทงทั้งหมดเลย นะครับ ทีนี้จะมีข้อสอบถามว่าเอ๊ะทำไม ในการสักการะเจ้าแม่นาทีท้าวศรีธันดรเนี่ยทำไมต้องใช้กระทงดอกไม้7สีด้วยธูป7ดอกด้วยแถมซื้อที่ทำไมใช้แค่7เหรียญเองด้วย มากกว่านั้นไม่ได้เลยเหรอไม่ได้นะครับเพราะว่าเป็นธรรมเนียมปฏิบัติมาตั้งแต่สมัยโบราณกาล ความหมายแรกนะครับทำไมต้องเป็นดอกไม้7สีธูป7ดอกด้วยนะครับเราจะต้องบูชาเจ้าแม่นาทีท้าวศรีธันดรทั้ง7วัน ความหมายที่2เราจะต้องบูชาเจ้าแม่นาทีท้าวศรีธันดรทั้ง7คาบมหาสมุทร ดังนั้นแล้ว พวกเราทุกคนเลยเนี่ยก็ต้องซื้อที่ให้กับบุคคลอันเป็นที่รักของเราก็คือคุณพ่อทั้ง7วันและ7คาบมหาสมุทรเช่นเดียวกัน เลยเป็นที่มาที่ไปของเลข7ทั้งหมด นะครับโอเคเนาะ ทีนี้นะครับพอตัวแทนของทางคณะได้หยิบเหรียญใส่กระทงเสร็จแล้วก็จะเป็นการเสร็จสิ้น ขั้นตอนในการสักการะทั้ง4ขั้นตอน คราวนี้ก็จะมาเข้าสู่ขั้นตอนการลอย ในการลอยเนี่ยผมจะไปประกอบพิธีบริเวณท้ายเรือนะครับก็เดี๋ยว ก็จะเป็นหน้าจะเป็นลูกๆนะครับเพราะท่านอธิการแล้วไปอยู่กับผมตรงนั้นนะครับส่วนที่เหลือนะฮะ ที่แบบไม่ค่อยไหวเนาะก็อยู่ตรงนี้ เดี๋ยวจะเปิดหน้าต่างให้ นะครับไว้โปรยกลีบดอกไม้ เดี๋ยวผมจะเอากลีบดอกไม้ไปท้ายเรือสามพาน เอาไว้ในเรือ3พาน นะครับ แต่ลำดับแรกที่ท่านอธิการจะเป็นผู้หยอดด้วยตนเองนะครับจะเป็นกระทงก่อน นะครับลำดับที่2จะเป็นลุงอัฐิไร้อังคารของคุณพ่อ ตามกระทงลงไป อันนี้ก็เรียกว่าลุงเลยครับลุงลอลิงนะลอลิงลอลิง ทำจากวัสดุดินเหนียวผสมกับดินสอพอง เอามาปั้นขึ้นรูปเสร็จแล้วก็เอาไปตากแดด ไม่ได้ผ่านเตาอบแต่อย่างใดเลยจึงมิเกิดความทนทาน ด้านก้นลุงเนี่ยจะมีรูให้น้ำเข้าได้ ดังนั้นแล้วเวลาหย่อนก็จะหย่อนทั้งลุงนี้เลยนั่นแหละครับ เมื่อรุ้งสัมผัสกับน้ำจะมีความสามารถอยู่ในน้ำได้ประมาณ 4-5 ชั่วโมงเท่านั้นเองก็จะย่อยสลายคืนสู่ธรรมชาติ แต่กว่ารุ้งจะย่อยสลายเขาก็จมดิ่งลงไปใต้ท้องทะเลเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับดังนั้นอัฐิไร้คารของพ่อก็จะกลับคืนสู่ธรรมชาติคือพื้นดินโดยผ่านธาตุน้ำ นะครับก็จะประมาณนี้เลยนะฮะทีนี้พอท่านอธิการได้ หย่อนกระทงแล้วลุงแล้วลำดับต่อไปจะเป็นกลีบดอกไม้ นะครับกลีบดอกไม้นี้นะครับทุกท่านจะต้องมีส่วนร่วมในการโปรยลงสู่ท้องทะเล เพื่อเป็นการระลึกถึงคุณงามความดีของคุณพ่อ ลูกๆหลานๆระลึกถึงคำสั่งคำสอนของท่าน และสิ่งสำคัญให้ทุกท่านระลึกถึงผลบุญกุศล ที่ทุกๆท่าน กับคุณพ่อได้เคยร่วมสร้างกันมาไม่ว่าทุกท่านจะพาคุณพ่อไปหรือคุณพ่อพาทุกท่านไปทำบุญที่ไหนก็แล้วแต่ให้ระลึกให้หมด เอาที่จำได้ นะครับเพราะ ผลบุญนี้แหละจะช่วยย้ำเตือนความจำ นะครับให้คุณพ่อกับพวกเราเพราะเราก็ไม่รู้เนาะว่าชาติหน้าฉันใดมีจริงเนี่ยเราจะได้เกิดมาเป็นมนุษย์กันอีกไหมอันนี้คือความเชื่อนะครับตามหลักของพุทธศาสนานะฮะผลบุญเนี่ยจะชักนำให้พวกเราเนี่ยมาพบมาเจอกันอีกมาเป็นครอบครัวเดียวกันอีกสืบต่อไปในภพชาติหน้า นะครับดังนั้นแล้วให้ระลึกให้หมด นะครับคนเราทำบุญด้วยกันมาน้อยก็เจอด้วยกันน้อย คนเราทำบุญด้วยกันเยอะๆก็ได้ร่วมชีวิตร่วมกันเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับก็จะประมาณนี้เลยนะฮะโปรยกลีบดอกไม้ไประลึกไป จนกว่ากลีบดอกไม้จะหมด นะครับข้างในก็สามพานนะเดี๋ยวแบ่งกันนะครับก็เดี๋ยวจะเปิดเนี่ยหน้าต่างฝั่งเนี้ยแล้วก็โปรยไปเรื่อยๆนะครับก็ผู้ใหญ่หน่อยก็อยู่ด้านในนี้ก็ได้นะครับไม่ต้องเดินไปมันลำบากนะครับก็เดี๋ยวเอาคนที่ไม่ไหวนะครับท่านอธิการเนาะไปกับผมไปรุ่นก็ไปได้นะครับด้านหลังนะครับประมาณนี้เลยนะครับทีนี้พอกลีบดอกไม้หมดแล้ว ลำดับต่อไปจะเป็นดอกกุหลาบ ดอกกุหลาบเนี้ยเขาใช้ไว้เพื่อเป็นการไว้อาลัย การไว้อาลัยนั้นหรือเป็นการแสดงออกซึ่งความรักจากใจอันบริสุทธิ์ ซึ่งทุกท่าน มีต่อคุณพ่อ นะครับดังนั้นแล้วดอกกุหลาบอันเนี้ยก่อนจะหย่อนลงสู่ท้องทะเลเป็นขั้นตอนสุดท้าย ให้ทุกท่านประนมมือตั้งจิตภาวนาระลึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่ทุกท่าน เคยไปกราบไหว้เคยไปขอพรอะไรมาก็แล้วแต่ ไม่ว่าจะอยู่ทิศไหนหนไหนตำบลไหนหรือทั่วสากลนี้ขอพรอันประเสริฐให้แก่วิญญาณของคุณพ่อกันเพราะพรที่ทุกท่านขอนั้นจะช่วยหนุนนำและนำพาวิญญาณของคุณพ่อนั้นได้หลุดพ้นจากทุกข์ทั้งปวงมีว่าจะเป็นภพภูมิเบื้องหน้าหรือเบื้องหลังก็ตามและจะเป็นพลังทิพย์ส่งให้แก่วิญญาณของคุณพ่อได้ไปประสบสุขในทิพยวิมานและสัมปรายภพสืบต่อไปในอนาคตการ พอเมื่อทุกท่านได้ขอพรเสร็จแล้วก็ให้พร้อมใจกันหย่อนดอกกุหลาบลงสู่ท้องทะเล ก็จะเป็นการเสร็จพิธีเมื่อหย่อนดอกกุหลาบเสร็จแล้ว ห้ามมิให้ทุกท่านหันหน้ากลับ หลังไปมองในสิ่งที่เราได้ปฏิบัติมาตั้งแต่ต้นจนจบเด็ดขาด เพื่อเป็นการตัดความห่วงใย ซึ่งกันและกันสืบต่อไปคุณพ่อท่านจะได้เดินทางไปสู่สัมปรายภพโดยไม่มีห่วงโดยไม่กังวลโอเคนะครับเข้าใจตรงกันเนาะ นะครับก็ในการประกอบพิธีรอถีและคานของกองทัพเรือเราก็มีอยู่เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าทางคณะมีข้อสงสัยหรืออยากจะสอบถามอะไรเพิ่มเติมนอกเหนือจากที่ผมบรรยายมาในวันนี้ก็เรียนเชิญสอบถามได้นะครับไม่ต้องเกรงใจนะผมชื่อพิพัฒน์พงษ์จันหอมนะชื่อเล่นชื่อว่าหนู ส่วนใหญ่ก็จะเรียกผมว่าอาจารย์หนูกันโอเคนะครับ ขอบคุณมากครับผม เดี๋ยวสักระยะนึงครับสักประมาณสัก 2-3 นาทีก็จะทำพิธีแล้วนะครับ